สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกเสียงตอบรับค่ะที่มอบให้กับเอสชัวแล้วก็เพอร์พีชนะคะทุกข้อความส่งมาบอกว่าได้ทดลองแล้วได้ที่สูจนแล้วสามารถที่จะควบคุมรูปร่างได้สามารถที่จะดูแลน้ําหนักอย่างที่ตัวเองต้องการได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบมีหุ่นแบบนี้ได้นะคะล้วนแล้วแต่ เป็นกำลังใจให้กับนุ้ยทั้งสิ้นเลยนะคะขอบคุณมากๆนุ้ยและทีมงานขอบคุณไว้ณนะโอกาสนี้ด้วยแต่เท่านั้นยังไม่พอคะ่ะวันนี้นุ้ยก็นําร่างกายของตัวเองค่ะไปตรวจสุขภาพเลยนะคะเพื่อพิสูจน์ค่ะว่าเอชกับเพอร์พ c ชเนี่ยนะคะปลอดภัยจริงๆหรือเปลา่าผู้ชมดูที่ค่าตับกับค่าไตาของนุ้ยนะคะที่นี่ไฮไลท์ไว้ค่าไตาค่ะเขาบอกว่าต้องมากกว่า90นุ้ยได้1 0 1นะคะส่วน หาตัาค่ะต้องน้อยกว่า40น้อยกว่า41อยู่ระหว่าง0ถึง105นะคะหนยได้นี่เลยค่ะ13 8และ25หมายความว่าไงคะหมายความว่าผลิตภัณฑ์เอสทัวแล้วก็เพอร์พีชันปลอดภัยจริงๆค่ะยังไงนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทุกสิ่งตอบรับอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ตั้งใจไว้เลยค่ะว่าจะผลิตผลิตภัณฑ์นะคะที่ดีแบบนี้นะคะต่อไปค่ะขอบคุณนะคะ